สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า บ้านสุกแมวนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมาพูดเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคที่อาจจะท่านอื่นทราบแต่ว่าเทคนิคนี้ก็อยากจะ เป็นการ เผยแพร่ความรู้หรือว่าเป็นการแจ้งเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการปลูกน้ำเต้าเซียน น้ำเต้า เซียนใหญ่หรือเซียนเล็กนะครับ ข้างหลังที่เห็นนี้ก็คือผมทำเป็นซุ้มน้ำเต้าขึ้นมานะครับ น้ำเต้าชนิดนี้เป็นน้ำเต้าเซียนเล็กนะครับนำเมล็ดพันธุ์นะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับอาจารย์บอกว่าพระครูเป็นพระนะครับบอกว่าท่านได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศจีนนะครับมีญาติเขาส่งมาให้มีอยู่สองสายพันธุ์คือขนาดกลางและก็ขนาดจิ๋วนะครับทีนี้ผมก็มาปลูกอยู่ประมาณ สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณเดือนสิบ สิบเดือนสิบเอ็ดนะครับผมลงไว้ที่กระถางนะครับ ทีนี้ก็ถามว่าตอนนี้น้ำเต้า กี่เดือนแล้วนะครับประมาณ หกสิบกว่าวันแล้วนะครับทีนี้ น้ำเต้าเริ่มให้ลูกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำเต้ากันครับ นี่ครับน้ำเต้า เอฟ ซี น้ำเต้าออกลูกแล้วครับลูกจะใหญ่อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่โตกว่านี้นะครับอันนี้ยังจะโตอีกนิดหน่อยนะครับ นี่คือลูกน้ำเต้าเห็นไหมครับ อ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการอยากจะปลูกนะครับหรือต้องการสายพันธุ์มีทั้งน้ำเต้าเซียนเล็กน้ำเต้าเซียนใหญ่นะครับก็ทักเข้ามานะครับเรามีเมล็ดพันธุ์ให้นะครับนี่ผมปลูกอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับจังหวัดนครพนม อำเภอท่าพนมนะครับทีนี้ เอฟ ซี เรา ผมจะให้ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ฮะนี่ อันนี้คือราก นะครับเขาเรียกรากอากาศ นะครับถ้าเราไม่ปลูกไอ้น้ำเต้าขึ้นล้านเนี่ยตรงนี้มันก็จะแทงลงดินและก็หาสารอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงนะครับแล้วทีนี้ถามว่าถ้าอยู่แบบนี้เขาอยู่ยังไงนะครับ เอฟ ซี เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือน้ำหมอก ที่ตกลงมาโดนใบมีปริมาณเยอะลงมากก็จะวิ่งลงมานี่แล้วก็มาเปิดเป็นหยดน้ำ นะครับถ้า องศาได้ก็จะไหลลงมาที่นี่ครับที่ยอดไอ้ไม่ใช่ที่รากนี่นะครับ นี่คือผมสังเกตเห็นแล้ว นะครับทีนี้ผมเลยอยากมาบอก เอฟ ซี ว่าวันนี้เรามาทำแบบนี้กันดีไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมทำเป็นกระเป๋าน้ำ เพื่อที่จะให้รากเส้นนี้ ลงมาดื่มน้ำได้ แล้วในนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยเช่นปุ๋ยสูตรเสมอเส้นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับใส่ไว้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ที่เดียวนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกนะฮะตรงนี้ก็มีอีก นี่ครับสังเกตเวลารากเขาเห็นไหมครับพอเราลงลงนี่เสร็จเนี่ยฮะ จะแตกแขนงรากออกมาอีกเป็นสิบเป็นร้อยนะครับเพื่อที่จะดึงเอาสารอาหาร เรามีหน้าที่เติมน้ำครับ เอฟ ซี เรามีหน้าที่เติมน้ำให้เต็มอยู่เสมออย่างนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะทำ ไปเกือบเกือบทุกๆจุดที่มีรากนะครับผมจะทำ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 ไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ ให้น้ำเต้านั้น เติบโตขึ้น สมบูรณ์ขึ้นให้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูฝั่งนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้ผมกำลังปลูกอันนี้ได้ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ ก็จะปลูกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับให้เต็มซุ้ม นะครับให้เต็มซุ้ม อ่านี่เลย ทีนี้น้ำเต้าตรงนี้นะครับผมก็จะปล่อยทิ้งให้แก่นะครับแล้วถึงจะ เก็บผลผลิตนะครับ น้ำเต้านี้เราสามารถที่จะเอาไปทำอาหารก็ได้นะครับหรือจะเอาไปเป็นทำเป็นเครื่องรางของขลังนะครับก็ได้เพราะว่าน้ำเต้าเนี้ย เราสังเกตการ เถาของเขาจะแผ่ขยายนะครับหมายความถึงว่าแผ่กิ่งก้านสาขาคณาญาติของเรานะครับนี่คือน้ำเต้านี่คือข้อดีของน้ำเต้าปลูกในบ้านคำว่าเต้า ก็เป็นศูนย์รวมรวมกลุ่มรวมอะไรเต้ากันรวมกันนะครับ อันนี้คือประโยชน์นะครับเป็นความเชื่อทางเมืองจีนนะครับน้ำเต้าเนี่ยถ้าเราวาดรูปรอบๆเนี่ยน้ำเต้าจะเหมือนเลขแปดนะครับเลขแปดเป็นเลขนำโชคของ ทางประเทศจีนเขาหรือถ้าเราเขียนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเครื่องหมาย infinity คือไม่มีความที่สิ้นสุด นะครับ เลยเป็นความเชื่อตั้งแต่นั้นมาคือน้ำเต้าเนี่ยก็ นิยมปลูกนะครับทีนี้สำหรับผมเนี่ยปลูกไปทำไมนะครับปลูกไปเป็นของฝาก ลูกไหนที่ไม่สวยเราก็เอามาทำน้ำ ทำนึ่งจิ้มน้ำพริกนะครับลูกไหนสวยๆผมก็ ทำเพจนะครับ ของฝากจากชนเผ่าขึ้นมาแล้วก็นำน้ำเต้าเนี่ย ไปโชว์ในตรงนั้นแล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านมาขอมาขอแลกมาขอซื้อไปนะครับส่วนเมล็ดพันธุ์ก็มีจำหน่าย ให้ เอฟ ซี นะครับใน ในในราคาที่ว่าเป็นชุดเป็นชุดเพื่อที่จะเอาไปปลูกนะครับ ทีนี้ช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรศัพท์ นะครับแล้วก็ add ไลน์ได้ด้วยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก แล้วก็เพจ Facebook ก็คือของฝากจากชนเผ่านะครับจะบอกเรื่องราวดีๆของการปลูกน้ำเต้าไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำน้ำเต้าการปลูกน้ำเต้าท่านไหนสนใจท่านไหนขัดข้องใจท่านไหนอยากสอบถามว่าวิธีการดูแลยังไงก็ทักเข้ามานะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ